สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูไลฟ์คณิตศาสตร์ของครูปุ๊กปิ๊กกัน ไปดูกันเลย
มาแล้วค่ะ คุณครูเพ็ญศรีมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนแบบออนไลน์กันนะคะเด็กๆค่ะ ในสภาวะแบบนี้เราต้องเรียนออนไลน์ค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูเพ็ญศรีไม่ได้มาสอนเพาะชำนะคะ 20 นาทีมา เดี๋ยวครูจะเริ่มสอนแล้วนะ
เลยจะต้องมีเทคนิคโดยการจดคำสั่งค่ะ
ขยับกล้องหน่อยสิลูก ครูอะมองไม่เห็นหน้าหนูเลยลูก หนูจะมาครึ่งหน้าแถวนี้ไม่ได้นะคะ ลูกจดทันกันไหมคะ ลูกๆสงสัยตรงไหนถามครูได้นะคะ นักเรียนแต่ละคนแต่งตัวกันน่ารักมากเลยนะคะ ในธีมสายรุ้งนี้ และถ้าจะให้เป็นสายรุ้งแบบสุขภาพดี ต้องเป็นยังไงคะ รุ้งกินน้ำ
เป็น FC ตัวยงของครูเลยค่ะ ตอนนั้นหนูกำลังคิดเบื่อเบื่อเบื่อกับวิชาคณิตศาสตร์ที่สอนแบบเดิมๆค่ะเลยเลื่อนไปใน Facebook เจอไลฟ์สดของครูปุ๊กปิ๊กที่เพื่อนหนูแชร์ค่ะ หนูเลยกดเข้าไปดู แล้วพอหนูดูมันก็ทำให้หนูตั้งใจเรียนและมีความสุขที่หนูก็คิดว่ามันง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
ตอนแรกครับก็ตอนนั้นเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็ว่างไม่มีอะไรดู แล้วผมได้ยินมาว่าคุณครูปุ๊กปิ๊กเนี่ยมีไลฟ์สดของโวยวายวาไรตี้อยู่ผมก็ลองเข้าไปดูดูครับ
วีจับคู่นะครูแอบเห็นเลข9 9ก็หาร3ลงตัว6ก็หาร3ลงตัว9ก็หาร3ลงตัวครูขา7กับ2ตรงเนี้ยก็หารด้วย7กับ2รวมกันได้9เอ้ยหารด้วย3ลงตัวอีกแล้ว6ก็หารด้วย3ลงตัว เหลือ5อยู่คนเดียวอ่ะเหมือนคนไม่มีแฟนอ่ะอยู่ลำพังอ้างว้างโดดเดี่ยว5หารด้วย3ลงตัวไหมล่ะคะ ไม่5หารด้วย3 5หารด้วย3ไม่ลงตัว ดังนั้นจำนวนนี้ทั้งก้อนก็หารด้วย3ไม่ลงตัวไหนคะ สัญลักษณ์ของการหารไม่ลงตัวก็ขีดค่า จบละ
<laughs> การมันมีการวางเนื้อเรื่องครับแล้วก็ใช้โจทย์คณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ใน เป็น สอดแทรกเข้าไปในเนื้อเรื่องด้วยครับ ผมชอบดูมากแล้วครูมันสนุกมากแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับคือไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
ตอนนั้นหนูก็ ยอมรับว่า ตอนนั้นครูเขาบอกว่าฝากไปดูหน่อยนะคะหนูก็เลยลองไปดูค่ะสรุปว่าก็เข้าไปดูก็สนุกมากเลยค่ะได้ความรู้ด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อครูปุ๊กปิ๊กค่ะ ครูนวลทิพย์นวพันธ์ ตอนนี้สอนอยู่ที่โรงเรียนระยองวิทยาคม จังหวัดระยองสำหรับเพจโวยวายวาไรตี้นี่นะคะ เป็นเพจที่จัดทำขึ้นสร้างขึ้นโดยที่อยู่ในโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติและระดับนานาชาตินะคะโอเน็ตกับพิซซ่าซึ่งเป็นโครงการของสพมชบรย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดชลบุรีระยองค่ะซึ่งในเพจนี้นะคะก็ได้เป็นการรวมตัวกันนะคะของคุณครูที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองนะคะที่ทางเขตเนี่ยก็ได้เชิญมาว่าอยากจะจัดโครงการที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะให้เป็นรายการวาไรตี้มีทั้งความรู้ความสนุกสนานค่ะ ใช่สิครูจะไปสอนแล้วเหมือนได้เรียนไปเที่ยวต่างประเทศมันวิชาภาษาอังกฤษได้ยังไงล่ะ กดยกมือกดยกมือตอบกดยกมือตอบเลยลูก จำไม่ได้เหรอลูก ภาษาไทย คนละเรื่องนะคะ
Selector.
ปิ๊กมองว่า เวลาที่เราเนี่ยอยากจะดูอะไรอยากจะทำอะไรอ่ะเรามักจะต้องการดูคนในวัยเดียวกัน นะคะเด็กๆอ่ะเวลาที่เขาจะชื่นชมบางครั้งบ่อยหลายๆหลายๆโรงเรียนน่าจะเคยได้ยินว่าเนี่ยคุณครูเดินผ่านอ่ะเด็กๆอ่ะไม่ได้ไหว้คุณครูแต่พอพี่ๆเดินผ่านเด็กๆไหว้พี่ เพราะอะไรคะบางครั้งเนี่ย การที่มีรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยในวัยเดียวกันในวัยใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็จะ มีความชื่นชอบมีความชื่นชมเป็นไอดอลทำนองเดียวกันครูปิ๊กก็เลยชวน the gang ซึ่งเขาเนี่ยเป็นพี่ม.4 นะคะก็มาทำกิจกรรมร่วมกันเนื้อหาที่สอนเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นม.1 ม.2 ม.4 สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างได้ถามผู้ชมบ้างไหมตอนที่เราเข้าไปในรายการ
เห็นในคอมเมนต์ก็คือเสียงคลิปมันเบาไปหน่อยครับ
ทีนี้ถ้าเป็นเพราะวิดีโอเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างไหม
เดี๋ยวเพิ่มเสียงวิดีโอไปก็ได้ครับ
ตอนตัดต่อก็ปรับเปอร์เซ็นต์เสียงให้เป็น200ก็ได้ค่ะ
มัน เดี๋ยวครูออยลองดูก่อนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราออกอากาศวันพฤหัสใช่ปะวันอาทิตย์เราลงส่งคลิปของสัปดาห์นี้ มาเช็คกันก่อนเนาะ
หลังจากที่ได้ประชุมไปเมื่อวานกับคุณครูปุ๊กปิ๊กนะคะ สิ่งที่เราได้รับมอบหมายในสัปดาห์นี้ก็คือการตัดต่อคลิปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดต่อคลิปคลายเครียดค่ะ ซึ่ง Windows เนี่ยก็เพิ่งส่งคลิปมาค่ะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็เพิ่งถ่ายคลิปเสร็จเลยค่ะ ก็จะมาตัดต่อกันเลยนะคะ
แรกเริ่มเดิมทีกลุ่มเป้าหมายของ The Gang ก็เป็นเด็กที่ไม่ชอบเรียนออนไลน์ครับ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของเราก็จะต้องเป็นจุดประสงค์ที่ทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้ ง่ายโดยที่ใช้สมาธิน้อยที่สุดครับ ฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการจะสอนให้เขาเข้าใจก็ควรจะต้องสร้างอะไรที่เป็นรูปภาพครับเป็นรูปนามกระทำขึ้นมาครับ
คือตอนนั้นที่ครูมาชวนใช่ไหมคะก็คิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ได้เพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะในส่วนของหนูนะคะหนูก็ การแสดง acting ต่างๆแล้วก็ตัดต่อเล็กๆน้อยๆค่ะก็คิดว่าก็สนุกดีนะคะแบบทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ แบบอย่างตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะหนูจริงๆหนูเป็นคนที่ตัดต่อไม่ได้เลยแล้วก็พอมาทำงานนี้ก็แบบได้ฝึก skill นู่นนี่นั่นก็ตอนนี้ก็สามารถตัดต่อได้แล้วค่ะ
ได้ skill พวกนี้ค่ะ เพราะว่าปกติพวกหนูก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้กันบ่อยๆ แต่ก็เหมือนได้พัฒนาฝีมือเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าบางอย่างก็คือไม่เคยคิดทำเหมือนกัน แต่ว่าพอครูเขามีไอเดียขึ้นมา พอพวกหนูลองทำมันก็ได้เหมือนกัน ก็ ฝึกฝนไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็เป็น skill ใหม่ๆด้วย
ต้องเอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่ออีกทีค่ะ
ในทีมเหรอคะหนูจะมีแสดงเล็กน้อยค่ะแล้วก็หลักๆเนี่ยเป็นตัดต่อแล้วก็พากย์เสียงแอนิเมชันแล้วก็มีสัมภาษณ์กับคุณครูเป็นรุ่นพี่ตัวอย่างให้คำแนะนำน้องๆเล็กน้อยค่ะ
ชื่นชอบค่ะคือส่วนตัวหนูเป็นคนชอบทำงานแต่ว่าพวกงานครีเอทีฟงาน art อยู่แล้วพอครูให้มาทำในส่วนของ PowerPoint หนูก็รู้สึกสนุกที่จะได้ใส่ไอเดียต่างๆลงไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของการหาคำถามเนี้ยบางทีก็ หนูก็อยากจะ present ในเรื่องที่เราสนใจให้คนอื่นได้รับรู้ด้วยก็ดีใจที่ครูให้โอกาสในการมา ใช้ไอเดียของตัวเองอะค่ะ
สำหรับ The Gang นะคะครูปิ๊กบอกเลยว่า The Gang เนี่ยเป็นเด็กๆที่สุดยอดมากๆเด็กๆใน The Gang เนี่ยนะคะเขามีความสามารถเขามีจินตนาการเขามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หลายสูตรเนี่ยที่ครูปิ๊กคิดมาก่อนตอนแรกเนี่ย The Gang จะเป็นคนช่วยแบบว่าทำให้มันเนียนขึ้นทำให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นนะคะเขามีไอเดียแล้วเขาก็เป็นคนที่คิดบวก อะไรที่คิดว่าสิ่งนี้ทำแล้วเด็กๆจะไม่เข้าใจ เราปรับเปลี่ยนใหม่เลยทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชมสามารถเข้าใจสูตรเข้าใจเทคนิคการคิดลัดที่เราจะสื่อสารค่ะ
เด็กๆเนี่ยคือเขามีความขยันแล้วก็มีความรับผิดชอบมากเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ active ตัวเองตลอดเวลาสมมุติว่าเวลาเขามี เนื้อหาที่เขาส่งเข้ามาให้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดหรือมันผิดพลาดตรงไหนเด็กๆเขาก็พร้อมที่จะแก้ไขโดยทันทีเพื่อที่จะให้เราได้ตรวจและงานทุกอย่างที่เด็กทำมาคือเรียบร้อยตรงเวลาแล้วก็ คือมันทำให้เราเห็นศักยภาพของเด็กๆแล้วก็ความมุ่งมั่นที่เขาแบบตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับเราจริงๆเนี้ยค่ะ
ต้องจำให้ได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะอันนี้น่าจะถูกแล้วนะอันนี้ง่ายเราก็เจอบ่อยมากเลยนะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ
ไม่ไหม้ค่ะ
โอ้โห ถ้าเจอไฟนี่มันอันตรายนะคะเด็กตกน้ำไม่ไหลตกไฟ ไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือหรอกค่ะตายแน่นอนนะคะเด็กๆอยู่บ้านนี่อย่าเล่นไฟกันนะคะเดี๋ยวไม่เหลือค่ะเด็กๆคะ
จุดเด่นในไลฟ์สดนี้นะคะ ก็คือการสอนที่แปลกใหม่ของครูค่ะ ครูเขาทำให้เด็กไม่เบื่อไม่เครียดค่ะ เขาทำให้เด็กสนุกไปกับการดูด้วยค่ะ ตอนนั้นหนูได้เข้าไปดูพี่ๆเขาเอา สื่อการสอนนะคะ เขาตัดเป็น หนังค่ะ แล้วเขาก็เอาสูตรเขาแทรกสูตรเรียนรู้เข้าไปในหนังนั้นค่ะ แล้วก็ทำให้เราน่าสนใจมากขึ้น แล้วเราก็ดูวิธีสูตรที่เขาสอนค่ะ จนเราสามารถนำสูตรนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ
ก็ครูเขามี energy ครับสอนสนุกดีครับก็จะมีพี่ๆที่เขาถ่ายคลิปสนุกสนุกมาให้ดูครับ
เป็น FC เพราะว่าดูคลิปคุณครูเขาแล้วรู้สึกว่าสนุกดีเลยอาจจะเป็น แบบที่คุณครูเขาสอดแทรกความรู้มากับ มุกตลกหรือบางครั้งก็คลิป ต่างๆแล้วก็สอนสนุกครับไม่เครียดครับ
เพราะว่าครูปิ๊กกับพี่ๆ the gang สอนสนุกค่ะ แล้วก็ตลกไปด้วยกันค่ะ ชอบที่ให้เอาตัวเลข คู่กับเลขคี่ไปหารนะคะ แล้วก็มีวิธีต่างๆ ที่ทำให้มันหารง่ายขึ้นค่ะ
ก็ หนูชอบเรื่องที่เป็นรูปทรงสองมิติสามมิติค่ะ
ขึ้นแล้วนะนี่นะคะวิธีคิดนะละ คือวันนี้มีแบบว่ามีของมาให้พวกเราเยอะมากเลย
ก็ช่วยให้หนูเข้าใจเรื่อง สองมิติสามมิติมากขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้หนูรู้สึกว่าทำได้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเลยค่ะ
ได้เอาเลขชี้กำลังเนี่ยเอา2คูณ2ได้4เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายกลายเป็น2กำลัง4เด็กๆดูฐานสิคะลูก2กำลังลบ4อ่ะคูณ2กำลังลบ5อ่ะคูณ2กำลังลบ4อ่ะคูณ2กำลัง4หมดแล้ว สำหรับสื่อการสอนนะคะเทคนิคคลิปวิดีโอต่างๆนะคะที่สร้างสรรค์อยู่ในรายการโวยวายวาไรตี้นะคะแล้วก็การสอนออนไลน์ของครูปิ๊กนะคะส่วนใหญ่แล้วครูปิ๊กเนี่ยนะคะก็คิดค้นนะคะร่วมกับ The Gang ค่ะซึ่งบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นนิทานเป็นเกมเป็นคลิปวิดีโอซึ่งอาจจะมีทั้งการล้อเลียนสถานการณ์ปัจจุบันการล้อเลียนซีรีส์ที่เด็กๆชอบนะคะทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะคะก็เกิดมาจากการที่ครูปิ๊กเนี่ยชอบที่จะรีวิวชอบที่ไปศึกษาในเรื่องของงานวิจัยค่ะทั้งในประเทศแล้วก็งานวิจัยในประเทศนะคะแล้วก็จะเอามาบูรณาการมาผสมผสานให้เหมาะกับ กับบริบทที่ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นบริบทของรายการ วาไรตี้ แล้วก็บริบทของห้องเรียนนะคะ เช่นครูปิ๊กเนี่ยสนใจเกี่ยวกับการวิจัยในเรื่องของการคิดแบบ heuristic นะคะ จาก เป็นงานวิจัยของสหรัฐอเมริกา โดยศาสตราจารย์ professor ลินดาเจนเซนเชฟฟิลด์นะคะ แล้วก็เอามาบูรณาการค่ะ กับการเรียนแบบร่วมมือในเรื่องของ Think Pair Share ในเรื่องของ Stat นะคะ ซึ่งจะเป็นการจัดกลุ่มเด็กๆอะค่ะตามความสามารถทางผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ แล้วก็งานวิจัยในเรื่องของinquiry นะคะ งานวิจัยหลายอย่างเลย เรานำมาบูรณาการ แล้วก็ประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละห้อง แล้วก็ในเพจด้วยค่ะ
ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับคือส่วนที่ว่า เสียงที่ครูเขาใช้นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับมีขึ้นมีลงแล้วก็การเรียนที่เราใช้เนี่ยมันไม่ใช่แบบการเรียนในห้องที่มีความตายตัวครับ เราจะเป็นการเรียนในลักษณะที่ทุกคนนะครับต่างได้เล่นแล้วก็มีส่วนร่วมในการตอบปัญหาและพวกนี้ครับ
ครูเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากๆแล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ครูก็คือ ไปไกลมากเลยค่ะอย่างแรกเลยก็คือจะได้สาระความรู้ไปเต็มๆเลยค่ะแล้วก็เทคนิคการคิดเลขอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าครูเขาก็จะมีเทคนิคแปลกๆของครูเขาเองซึ่งคนอื่นอาจจะคิดไม่ถึงเลยค่ะว่าแบบมันจะมีคนที่คิดเทคนิคนี้ออกมาได้ แล้วก็การเชื่อมโยงแบบก็เป็นเลิศเลยค่ะแบบ การเชื่อมโยงเรื่องใกล้ตัวเข้ากับคณิตศาสตร์ค่ะส่วน แล้วก็ใน ไลฟ์เนี่ยก็จะมีพวก การคั่นด้วยโฆษณาแบบตลกตลกหรือว่า คลิปฮาๆค่ะของเพื่อนๆหนูก็คือเพื่อนก็ใส่เต็มมากค่ะ
ช่วงอะไรเอ่ยกับชาวเรา
นี่นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะไปตอบคำถามกัน ไปตอบคำถามกันเลยครับผม
รถเมล์สายไหนอันตรายที่สุด
เฉลย สายเบรกขาด สู่แจกลายเซ็นที่พี่ลิซ่าจะต้องแจกลายเซ็นให้แฟนคลับทุกๆคน
ครูปิ๊กได้รับเกียรติจากพี่ริซ่า พี่ลิซ่ามา พี่ลิซ่ามา วันนี้นะคะ พี่ลิซ่าจะพามาเทคนิคนี้ค่ะ จะทำให้เด็กๆสามารถจำเทคนิคแจกลายเซ็นได้
ก็ครูปุ๊กปิ๊กก็เป็นคนที่ energy ล้นเหลือมากค่ะ ไม่ว่าจะเวลาไหนก็ครูก็ค่อนข้างจะดีดทุกที่ทุกเวลาก็ทำงานด้วยแล้วก็ไม่เครียดค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าแบบอย่างบางคนเนี้ยที่ไม่ได้ชอบคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เข้ามาดูก็อาจจะแบบรู้สึกเบื่อรู้สึกแบบ ไม่อยากแบบดูอะไรที่มันเป็นแบบสาระแบบเป็น ความรู้ที่แบบเยอะเกินไปตลอดทางไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอะไรที่แบบเป็นนันทนาการหรือว่าบันเทิงเข้ามาแทรกก็อาจจะทำให้แบบไลฟ์น่าดูขึ้นด้วยค่ะ
ก็จะบอกว่าคุณครูปุ๊กปิ๊กนะครับเป็นคนที่แบบตั้งใจสอนมากตั้งใจทำงานมากนะครับก็คือเหมือนแบบอยากให้ทำงานทุกชิ้นที่ครูเขาทำออกมาดีที่สุดครับ
เอาตามความคิดของหนูเลยก็คือคณิตศาสตร์เป็นอะไรที่หนูไม่ชอบเลย แล้วก็มันค่อนข้างน่าเบื่อแต่ พอครูเขาทำให้มันสนุกขึ้นมัน มีอะไรแบบนี้มากขึ้นมันก็น่าสนใจมากขึ้นค่ะ
Energy ล้นมากๆอย่างที่ทุกคนได้บอกกันไปเลย แล้วก็ครูเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการสอนค่ะ เขาก็จะพยายามหาเรื่องในชีวิตประจำวันมาโยงกับคณิตศาสตร์ ซึ่งมันจะทำให้เราจดจำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของ The Gang ก็ทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าทีมเวิร์คของเราดีมากๆค่ะ
ผมคิดว่าในสิ่งที่เพื่อนๆและผมเนี่ยทำเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดึงดูดผู้คนได้ เขาก็ตั้งใจแสดงออกมาได้ดีครับ บางคนก็มี action ผมก็คิดว่าในส่วนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยเข้ามาดูได้ แล้วก็ มันก็สนุกพอสมควรนะครับจากที่ ดูมาก็งานก็ออกมาดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ
ค่ะสำหรับการที่เป็นครูเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วครูเนี่ยเวลาที่เห็นเด็กสนุกเด็กเข้าใจอ่ะคุณครูก็มีความสุขแล้วค่ะเขาจะสนใจฟังเราก่อนจากเรื่องหลั่นล้าเรื่อง entertain นะคะแล้วเราค่อยใส่เนื้อหาไปเหมือนกันออนไลน์ก็เหมือนกันเราต้องดึงเขาเข้ามามี title มีนู่นนี่เชื่อมโยงมาแล้วพอเราใส่เนื้อหาเขาจะอินไปกับเราด้วยปิ๊กสร้างเทคนิคการสอนว่าเราต้องเอาเรื่องตลกนั้นเรื่องหลั่นล้านั้นเรื่องติงตองนั้นไปใส่ในตัวสูตรเลย นะคะก็จะทำให้เด็กเขาจำสูตรนั้นได้จากความหลั่นล้านั้น
หนูขอขอบคุณครูที่ ทำไลฟ์สดแบบนี้มาค่ะอยากให้ครูทำมาเรื่อยๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าครูเหนื่อยก็พักบ้างนะคะใส่ใจสุขภาพด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะจะดูอยู่ตลอดเลยค่ะ
หนูชอบมาเปิดดูไลฟ์สดคุณครูบ่อยๆค่ะ ขอให้พี่ตั้งใจพัฒนาต่อๆไปนะคะ หนูไปคอยดูค่ะ
ขอบคุณที่จัดทำรายการนี้ขึ้นมาครับ สนุกมากครับ ก็คลิปของพี่ๆเขาสนุกมากครับก็ เป็นอะไรที่ รู้สึกชอบครับ
ก็สอนแบบนี้ต่อไปนะครับ สนุกมากครับ ก็ ทำคลิปสนุกสนุกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ยอมใจเพื่อนๆเลยครับเพราะว่าเก่งเก่งมากครับทุกคนเลย
ค่ะก็อยากจะขอบคุณครูมากเลยนะคะ ที่ทำสื่อการเรียนการสอนดีๆแบบนี้ให้พวกหนูให้ทุกคนได้รับชมค่ะ อยากจะขอบคุณแทนคนดูไลฟ์สดทุกคนเลยค่ะ ก็อยากจะบอกกับพี่ๆว่าพี่ๆเก่งมากเลยค่ะ อายุแค่นี้สามารถ ทำคณิตศาสตร์ได้เก่งมากเลยค่ะ
หัวใจที่เปี่ยมพลังนักสู้จะยังคงอยู่ตลอดไป เจ๋งในวิชาการ ร เจ๋งในวิธีการ
ค่ะสำหรับในยุคนี้นะคะที่เราเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนจากการที่อยู่ในห้องเรียนมาอยู่ในจอนะคะการสอนออนไลน์เนี่ยครูปิ๊กมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะที่จะทำให้ครูอย่างพวกเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนในการใช้เทคโนโลยีได้เร็วขึ้นทีนี้พอมาปรับให้เป็นออนไลน์เราก็ค้นพบค่ะว่าจริงๆแล้วการสอนออนไลน์มีอุปกรณ์มีแอปพลิเคชันต่างๆเราก็สามารถคุยกับเด็กโต้ตอบกับเด็กสร้างความสนุกสนานได้ไม่แพ้การที่เราไปเจอเด็กในห้องเรียนได้เลยแต่สำคัญมากๆเราต้องทำตัวเราให้สนุกทำตัวเราให้น่าสนใจเด็กๆอ่ะเขาจะอยู่กับเรานะคะและนอกจากนี้นะคะการที่เราสอนออนไลน์เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถบันทึกวิดีโอไว้ได้และเด็กๆก็จะสามารถทบทวนได้เวลาไหนก็ได้ทบทวนกี่ครั้งก็ได้นะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากนี้ก็คือว่าเรายังสามารถเผยแพร่คลิปวิดีโอเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆให้กับเด็กคนอื่นได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณครูปุ๊กปิ๊กนะครับที่ชวนผมมาร่วมงานนะครับถ้าคุณครูไม่ชวนผมผมก็อาจจะไม่ได้มาถึงในจุดนี้ครับก็อาจจะไม่มีการ พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ก็ขอขอบคุณคุณครูมากนะครับ
ก็รู้สึกว่าทุกคนเก่งมากๆค่ะเพราะว่ามันไม่ได้แค่ทำแบบคลิปในส่วนตรงนั้นแต่ว่ามันทำทั้งแบบว่างานของที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแบบค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็แบบต้องทำแบบเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้อีกก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเก่งแล้วก็แบบ manage เวลาได้ดีมากๆค่ะ
สิ่งที่ครูทำอะครับดีแล้วครับ ทำให้พวกผมได้ พัฒนา skill ฝีมือด้านต่างๆ มากขึ้นนะครับ
ก็อยากจะบอก The Gang ทุกๆคนว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยค่ะที่คอยสนับสนุนกันแล้วก็คอยช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนี้ให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
หนุกสุดมัน
ครูเก่งมาก
เยี่ยมไปเลย
สอนสนุก
ปังมากครู
โอ้ my god
แก๊งสุดตาช
เก่งมากเฟ่
เจ๋งมากครับ
รักนะครับ
ครูเกิดมาเป็นครูต้องรู้สภาวิชาสอนศิษย์ให้มีปัญญาสมใจ ครูเกิดมาเป็นครูความรู้ที่สั่งสมมาประยุกต์เป็นเคล็ดวิชาทั่วไทยเจ๋งวิทยาการ เจ๋งในอุดมการณ์ Cool Cru จารย์เจ๋ง